สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเงินที่ใช้ไปกับการรักษาสิว ที่ยิ่งสุขทำปกคลิปว่ารักษาสิว 300,000 บางคนบอกว่าเวอร์ไปไหมจะทำปกคลิปให้น่าสนใจให้คนเข้าไปฟังหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริง เรื่องจริงที่ยิ่งสุขจ่ายไปกับการรักษาสิว เดี๋ยวยิ่งสุขจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงยอมจ่ายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไปรักษาที่ไหนมาบ้าง ตั้งใจฟังนะคะ ยิ่งสุขเป็นสิวนะตั้งแต่อายุ 15 เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ พออายุ 20 นะทำงานได้เริ่มมีเงินก็ซื้อเครื่องสำอางมาใช้ จากนั้นก็เป็นสิวมากขึ้น ทีนี้ก็ต้องรักษาแล้ว สมัยก่อนนะคะ 30 ปีที่แล้วก็ไม่ได้มีคลินิกรักษาสิวมากเหมือนตอนนี้นะคะ ยิ่งสุขก็รักษาตามร้านรักษาสิวทั่วไปค่ะ หายบ้างไม่หายบ้าง ทีนี้ก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาแนะนำอีก เขาแนะนำว่าให้ไปรักษากับแบรนด์นี้ แบรนด์นี้นะคะ ถ้ายิ่งสุขพูดขึ้นมานะคะ ทุกคนอ๋อเลยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยไม่รู้ว่าแบรนด์นี้หายไปไหนนะคะ รักษาดีมากเลย สิวหายนะ หายค่ะ นอกจากสิวหายแล้วหน้ายังขาวด้วย แต่ก่อนยังไม่มีขาวใสขาวใสนะคะ มีแต่หน้าขาวสิวหาย แค่นั้นก็เป็นสุดยอดของการรักษาสิวแล้ว ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ ยิ่งสุขอะ ย้ายที่ทำงาน เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะ แล้วก็ ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพ ก็ไม่สะดวกที่จะแบบไปรักษากับแบรนด์นี้อีกนะคะ ทีนี้หลังจากนั้น1ปี หลังจากนั้น1ปี สิวก็เริ่มกลับมา มีพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำอีกว่าให้ไปรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาบอกว่ารักษาดีแล้วถูก เราก็โอเคเลย คือถูกด้วยแล้วก็ดีด้วยนะคะ ครั้งแรกที่ไปรักษานะ เขาคิด ค่ารักษาไปรวมทั้งตัวผลิตภัณฑ์รักษาสิวด้วยนะคะ 500 บาท 500 บาท ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ชุดรักษาสิวนะผลิตภัณฑ์ที่เขาให้เรามาเนี่ยใช้ได้แค่อาทิตย์เดียว ใช้ได้แค่อาทิตย์เดียว เราก็ต้องไปทุกอาทิตย์นะคะ สรุปว่าเราต้องไปทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์เราก็ไป 4 ครั้งนะคะ ค่าใช้จ่ายในการรักษาสิวตกเดือนละ 2,000 บาท สิวหายไหมนะคะ ดีขึ้นนะคะ ลดลงนะคะ ทีนี้ ลองคิดตามยิ่งสุขนะคะ ยิ่งสุขรักษาสิวตั้งแต่อายุ 23 จนถึงอายุ 20โทษค่ะ จนถึงอายุ 36 ปี 36 นะคะ 23 ถึง 36 รวมทั้งหมดก็คือ 13 ปี ค่าใช้จ่ายเดือนละ 2,000 บาท ปีหนึ่งก็ 24,000 นะคะ ลองคิดตามนะคะ 24,000 คูณ 13 เท่ากับ 312,000 เนี่ยค่ะนี่คือค่าใช้จ่ายที่รักษาจริงๆนะที่ยิ่งสุขไม่ได้บอกว่าไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้อะไร ทีนี้ อะไรคือจุดเปลี่ยนนะจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าต้องไปที่คลินิกทุกอาทิตย์นี่แหละ เพื่อนก็เลยมาทักว่าเอ้ยพี่ยิ่งสุขนะทำไมต้องไปทุกอาทิตย์เลยล่ะลองหาที่รักษาที่แบบว่าเราไม่ต้องไปทุกอาทิตย์ได้ไหมเขาก็เลยแนะนำคลินิกที่เนี่ยมาที่จันทร์สว่างเนี่ยมาให้ยิ่งสุขบอกว่าเนี่ยไปเราไม่ต้องไปบ่อยๆนะคะไปตามนัดแค่นั้นก็พอแล้วก็โอเคก็ไปรักษาที่จันทร์สว่าง ครั้งแรกที่จันทร์สว่างคิดค่าใช้จ่ายนะคะ ครั้งแรกนะให้ชุดผลิตภัณฑ์รักษาสิวมา1ชุดค่าใช้จ่าย 5,000 บาท นี่นะคะ 5,000 นี้กับที่ครั้งแรกที่คลินิก500 บาทแต่ที่นี่ที่จันทร์สว่างคิด 5,000 บาท ยิ่งสุขเอาตัวรักษาสิวเขามาใช้2เดือน สิวไม่หายค่ะยัง ขึ้นขึ้นลงลงคือยังเป็นสิวเยอะอยู่เหมือนเดิมจากนั้นอีก2เดือนนะคะเขาก็นัดให้ไป ลงคอร์สรักษาสิว เก็บเงินอีก 5,000 บาทนะคะเป็น 10,000 แล้วนะคะ นี้หลังจากลงคอร์สรักษาสิวมาแล้วเนี่ยดีขึ้นสิวเริ่มแห้ง จากนั้นอีก2เดือนก็คือเดือนที่6เดือนที่6ลงคอร์สอีก1คอร์สเก็บเงินอีก 5,000 บาท3ครั้งครั้งละ 5,000 นะคะ 15,000 แล้วนะคะพอเดือนที่6เนี่ยลงคอร์สครั้งที่2เนี่ยเริ่มเห็นผลค่ะสิวเริ่มหายสิวเริ่มหายหน้าที่ดำที่คล้ำไปเริ่มหน้าดีขึ้น พอเดือนที่7เนี่ยเขาก็สิวหายแล้วนะคะ เดือนที่6เนี่ยสิวเริ่มหายพอเดือนที่7เนี่ยสิวหายแล้วเขาก็จัดตัวบำรุงผิวแล้วก็ตัวพวกดูแลผิวให้ยิ่งสุขอีกชุดหนึ่งนะคะประมาณน่าจะ 3,000 ถึง 4,000 น่ะยิ่งสุขตีว่า 5,000 เลยแล้วกันนะคะจะได้คิดง่ายๆรวมทั้งหมดที่ยิ่งสุขรักษากับจันทร์สว่างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 20,000 บาท7เดือนนะในระยะเวลา7เดือน 20,000 บาท เฉลี่ยก็ตกเดือนละ 2,900 บาทนะคะ 2,900 หลังจากที่สิวหายแล้วที่เราจ่ายเงินก้อนแรกไป 20,000 บาทเขาก็จัดครีมรักษาสิวป้องกันการเกิดสิวให้เราอีก1ชุดประมาณ 5,000 บาทเดี๋ยวยิ่งสุขจะขึ้นไว้ที่ท้ายคลิปให้ดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ ชุดที่ราคา 5,000 บาทเนี่ยใช้ได้นานถึง 5 เดือน เท่ากับตกเดือนละ 1,000 บาทแค่นั้น ทุกวันนี้ ยิ่งสุขก็ใช้ชุดเนี้ยในการดูแลผิวหน้านะคะก็ไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าไม่เป็นอะไรเลยนะคะด้วยค่าใช้จ่ายเดือนละ 1,000 บาทแค่นั้น ถ้าเทียบกับ 2,000 บาทตัวเนี้ยถูกกันครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ก่อนเนี้ยเราไม่มีมาเปรียบเทียบนะคะเราก็เลยไม่รู้ว่าที่ไหนรักษาแพงที่ไหนรักษาถูกนะ ยิ่งสุขเคยคิดนะคะว่า เงิน 300,000 บาทเนี่ยที่หมดไปกับการรักษาสิวเนี่ยถ้าเราคิดเล่นๆนะคะถ้าเราเก็บเงินเพิ่มอีกสัก 200,000 300,000 บาทเนี่ยนะ ได้รถป้ายแดงคันเลยหรือคนที่มีที่อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเก็บเพิ่มอีกสัก 300,000 400,000 เนี่ยได้บ้านหลังย่อมๆหลังนึงเลยนะ เสียดายเงินมากๆเลยค่ะที่เหมือนทำเงินหายไป 300,000 บาทนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่ยิ่งสุขอยากจะบอกนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้เงินก็หายากแล้วยุคนี้เป็นยุคที่การแข่งขันสูงทั้งเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหน้าก็ต้องดูดีเงินก็ยังต้องมีอยู่นะจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้มากนะคะจะใช้จ่ายซื้ออะไรจะทำอะไรก็ต้องศึกษาก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจที่จะจ่ายเงินไปกับสิ่งใดแล้วการจ่ายไปแล้วก็จะต้องรู้ถึงผลลัพธ์ที่ได้ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอยากรู้จริงก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ยิ่งสุขจะได้มีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย